เคยโดนผีหลอกไหมถามจริงหน่อย
เคยเคยโดนผีหลอกครั้งคือไปนั่งดื่มนั่งกินที่ที่ตลาด
ครับ
แล้วมันอยู่ติดกับวัดน่ะ
อือฮึ
ขากลับมาแล้วก็กลับเข้าจะมานอนที่วัดนอนที่กุฏิ ประมาณ เอาให้ตายเอาให้ตาย
มุกอะไรที่เปี้ยงเลยคนจำได้เลยนี่คือพี่หน่อย
ปฏิโถเนี่ย
ขอหน่อยนึงได้ไหม
ได้ได้
ลองลองลองหน่อย
ร้องได้ไหมคะ
โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิตืดตืดตืดนี่
นี่ ฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้อยู่ช่อง Nine Channel Family ครับ
สวัสดีครับ
ตอนรับพี่หน่อยเชิญยิ้มครับผมพี่หน่อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี
นี่่
น้าหน่อยสวดมนต์แล้ว
โทรศัพท์มาแล้วคุยโทรศัพท์ไปก่อนนี่ยังไม่ได้ถ่ายนะเนี่ยน้าหน่อยเอาข้าวมาให้แล้วนะ
เอ่อลูกสองทับหนึ่ง
อ่า
ข้าวคลุกกะปิเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องข้าวกันแล้วกันนะเพราะว่าโหทำน้าหน่อยทำทำน่ากินมากเลยน้าหน่อยอยู่แถวบางบัวทองเลยนะ
อะไรคะ ซอยสิบหก
อ่า
ผมเพิ่งรู้ว่าน้าหน่อยอยู่แถวบ้านผมเนี่ย
เออซอยลาดประดุกไง
สองสองทับ
ใกล้ๆเลยนะ
ใกล้ๆห่างกันไม่เกินห้าร้อยเมตร
หนึ่ง
นี่ตรงนี้เองนะ
เออ
เออผมอยู่ไกลรู้งี้มาก่อนคนอื่นแล้วก็ดีแล้ว
สอง
<laughs> เออ
น้าหน่อยอยู่วงการนี้มากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณตกก็สามสิบปี
ตลกคณะแรกนี้น้าหน่อยจำได้ไหมอยู่เล่นคณะอะไร
หน้าแรกคือจำอวด
จำอวดหน้าจอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่จำอวดหน้าจอหน้าบ้านไม่ใช่
จำอวดเลย
อุ้ย
จำอวดนี่ตอนนั้นเป็นกระเป๋ารถเมล์เป็นช่างทาสีเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อสารพัดทำงานมาช่างสีช่างไฟช่างปูน
อืม อ๋อ รูปประคำเกี่ยวปะไม่เกี่ยว
อะไรนะ ใส่รูปประคำว่าเป็นช่างสีเกี่ยว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไอ้นี่นี่เป็นชุดประจำตำแหน่ง
ไม่ใช่หมายถึงที่ที่ตอนที่ตอนทำเลยไงอยู่ในวัดไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่าง
เอาเหรอ
อันนั้นเล่นหนัง
เออ
อันนี้เขาพูดถึงอาชีพเก่าเขา
ก็นั่นแหละก็อันนั้นหน่อยเขาก็เลยใส่รูปประคำไว้ไง
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอันนี้เป็น character เขาไปไหนแล้วเป็นชุดขาว
เออ เออ
เออ
เพราะอะไรคะ
ถามตรงไหน ถามตรงนี้หรือถามตรงไอ้ตอนที่เป็นผู้ช่วยสัปเหร่อ
ตอนเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อ
ก็อยู่ในวัดรับจ้างเฝ้าศพคืนละสองร้อยแล้วก็รับจ้างเอ่อช่วยเขาแบกศพเวลาแห่รอบเมรุก็แล้วแต่เจ้าภาพจะใส่ซองให้
อืม
นี่น้าหน่อยก็ต้องได้คาถาจริงๆอะดิ
ไม่มี <laughs> ไม่มีเลย
เอ้า
ทำไมอ่ะ
คาถาก็มี สัปเหร่ออยู่แล้ว
ออกมาถึงว่าน้าหน่อยไม่ได้ไปทำพิธีตรงนั้น
ไม่ได้เป็นคนเฉาะมะพร้าว
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คอยช่วยส่งให้เขาอะไรเงี้ยเงี้ยเขาทำ
อ๋อ
อ๋อส่งของให้เขาไป
ครับ
เคยโดนผีหลอกมาถามจริงหน่อย
เคยเคยโดนผีหลอกครั้ง
เห็นไหมเลยต้องใส่รูปประคำไง
ไม่เกี่ยว
ไอ้บอกต้องช่วยอะไรไม่ได้หรอกเม็ดอะไรเก็บเก็บมาแล้วก็ร้อยอ่ะ <laughs> เม็ดมะขามมั่งมะยมมั่ง
ผีหลอกตอนนั้นน้าหน่อยโดนยังไง
อันนี้เรื่องจริงนะไม่ไม่ใช่เรื่องโจ๊กเลยนะเรื่อง
อัน
จริง
เรื่องจริง
นี้เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงเรื่องจริงไม่ไม่ไม่ขำเลยอันนี้จริงจังมาก
หนูเชื่อมาก
เอออย่าเพิ่งรีบเชื่อ
อ้าว ก็หนูตั้งใจเนี่ย
ก็ไปนั่งดื่มยังยัง <laughs> บอกมันเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องฮาไอ้นายเมียเส้นตื้น
เขาจะขำอะไรที่ไม่น่าขำ
เออ
เอานี่เข้าเส้นแล้ว
เข้าเส้นแล้วคราวนี้
ต้องรอต้องรอแป๊บหนึ่ง
โอ้โหรอยาวเลยคราวนี้รอยาวเลย
แขกเข้าเส้นต้องรอก่อน
เออ คือไปนั่งดื่มนั่งกินที่ที่ตลาด
ครับ
แล้วมันอยู่ติดกับวัดน่ะ
อือฮึ
ขากลับมาแล้วก็กลับเข้าจะมานอนที่วัดนอนที่กุฏิ ประมาณ เอาให้ตายเอาให้ตาย
ชอบเรื่องหาเนี่ยมึงบ้าเปล่า เอาให้ตาย เอาให้ตาย
เอาเอาเข้าเส้นเข้าเส้นขยี้ฟองฟอดอะไรอย่างเงี้ย
หาเราเลย
พอกินเสร็จก็ตอนตีหนึ่งก็เดินกลับเข้าวัดวันนี้เดินเดินระหว่างทางมันก็จะมีช่องที่จะผ่านไปศาลาหนึ่งศาลาสองศาลาสามเรามองจากศาลาสามไป ถึงศาลาหนึ่งตรงนั้นมันจะเป็นบ้านคนเขาขายของขายผลไม้ตรงวันก็จะขายของที่ตลาดแต่เขาชอบนุ่งขาวห่มขาวแบบเนี้ย
อ่า
เขาก็ถือศีลแต่ก็ตัวรูปร่างทั้งผัวทั้งเมียเขาจะอ้วนแต่วันนั้นที่พี่เห็นน่ะผอม
ครับ
ผอมแล้วก็ผมยาวแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็คิดว่าเออญาติเขามาพักมั้งแล้วก็คงจะไปถือศีลด้วยกันที่มองไปมองมาก็เดิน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 เอ้ย
อ่า ครับ
ไม่มีขานี่ว่า ลอยอย่างเงี้ย
ลอยลอยไปเลย
เออมองไปที่พื้นน่ะไม่มีขาทั้งทั้งที่ตรงนั้นก็ไฟสว่างอยู่นะ
อ่า
เดินแล้วก็หายเข้าไปศาลาเลย
หายเข้ามาในศาลาเลยอะ
เออเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง บอกว่าเรื่องจริงไม่ใช่ไม่ใช่ตลก
เอาหนูก็ฟังอยู่นี่
คนเจอผีน้องหน่อยจับไข้ไหม
ไม่
เดี๋ยวก่อนหมายถึงว่าเห็นคนคนนั้นน่ะไม่มีขา
อืม เออ
อืม
แล้วคนคนนั้นคือจริงๆคือยังอยู่ไหม
ก็ผีบอกว่าผี
อ่ะแล้วน้าหน่อยรู้จักเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้จักเออพี่เล่ามาทีแรกได้ฟังที่ป่ะ <laughs> ได้ฟังที่ป่ะ
ไม่หนูฟังน้าหน่อยหมายถึงว่าน้าหน่อยบอกว่าน้าหน่อยเคยเจอคนคนนี้แต่ว่าเขาใส่ชุดสีขาวแบบนี้แต่เขาเคยอ้วนแล้ววันนี้เขาผอม
ไม่สอง สองคนผัวเมียเขาอ้วนแต่เขาชอบแต่งนุ่งขาวห่มขาวแต่ว่าคนที่เราเห็นเนี่ยมันผอมเราก็คิดว่าเป็นญาติเขาแ
ค่ะ อ๋
อ่า
ต่จริงๆแล้วไม่ใช่คือผี
อ
หรือผี
อ๋อ
อืม
เขาอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะหน่อยนะ
อ่า
โอ้ยขอหน่อยเถอะ
ไปจุดก็จูนไป
แล้วทำไมถึงพลิกผันเข้ามาในวงการตลกได้ไงนะหน่อย
ตอนนั้นเป็นกระเป๋ารถเมล์ก็จะกลับมาประมาณสี่ห้าทุ่ม
ครับ อ่า
เลิกเลิกเป็นกระเป๋ารถเมล์สายสิบเจ็ดก็นั่งกินกับพวกรุ่นพี่เขาอะกินในซอยแล้วบ้านพี่ที่เป็นผู้ใหญ่ที่สุดในกลุ่มที่นั่งกินอะ
ครับ
เขาจะมีบ้านเช่าแล้วก็มีเด๋อดาวอังคารอะเขาไปเช่าบ้านอยู่
อ่า
เขาก็ไปเล่นตลก
เดอเดอดาวอังคารคือใคร
ก็คืออาชีเสียงหล่อนี่แหละ
สวัสดีครับ
อ๋อแล้วทำไมแล้วทำ
เออบัดซบ บัดซบจริงเลย
ทำไมไม่บอกว่าอาชีเสียงหล่อล่ะ
เออ
ตลกสมัยก่อนเนี่ยชื่อมันมีชื่อของเขาชื่อเก่าเขาก่อนที่เขาจะมาเป็น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คนปัจจุบันเนี้ย
อย่างน้าหน่อยมีชื่อเก่าปะคะ
มี
ชื่ออะไรคะ
หน่อยน้ำเหนียวกว้างหัวเห็ดกว้างห้าเกอแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นหน่อยโบแดงจนมาเป็นหน่อยเชิญยิ้ม
หน่อย อะไรครับตระกูลเชิญยิ้ม
ครับ
เชิญยิ้มที่เข้าเล่นคณะแรกของใครนะหน่อย
เชิญยิ้มก็น่าจะเป็นพี่เป็ดเลย
อยู่กับอาเป็ดเลย
ใช่
อาเป็ดเนี่ยเขาเป็นคนดุนะอยู่กับพี่หน่อยตอนรุ่นนั้นเขาดุไหม
ไม่รู้นะเขาเป็นคนแบบ
ไม่ดุหรอก
หลักการดีเขาเป็นผู้ใหญ่พอ
เมื่อถึงว่าเขาสอนดี
เขามีหลักการมีเหตุมีผล
สอนดีก็มีหลักการ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนแบบคือเขาเป็ดเขาเป็นคนพูดจาเสียงดัง
อ่าใช่ใช่
นะเขาจะพูดเฮ้ยมึงอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นคือเขาสอนน่ะ
ไม่หนูว่าตลกอ่ะคนที่เป็นตลกพูดเสียงดังทุกคนอ่ะไม่ใช่แค่อาเป็ดทุกคนแหละที่รักก็พูดเสียงดังอาหน่อยก็พูดเสียงดัง
สอนสอน ดังคนละอย่างกั
ใ
แล้วก็ดังไง
ดังออกทีวีออกทีวีดังว่าไอ้เหี้ยกับแม่ไม่มีอนาคต
อันนี้คือคำสอนของเขาเลยนะใครผ่านมือเขานี่ถ้าไม่เจอคำนี้ไปไม่ถึงฝั่งนะ
ใช่ ไปไม่ถึงฝั่งโดนทุกคน
ต้องโดน
อืม
อยู่กับอาเป็ดกี่ปีพี่หน่อย
หลายปีอยู่นะสี่ห้าปี
มุกที่เล่นประจำเชิญยิ้มต้องบอกว่าเป็นตลกที่ก็ไม่ได้ว่าบอกว่าล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่แต่มันก็จะมีเหมือนแกนให้เดิน
เออ
มุกนั้นหน่อยจำได้ตอนนั้นมุกอะไร
ที่อยู่กับพี่เป็ดที่เปี้ยงป้างเลยนะ
ครับ
มุกสะเก็ดข่าว
มุกเก็ตข่าวยังไงนะ
ก็คือร้องเพลงยังไงแล้วก็มาตบด้วยสะเก็ดข่าวแท้แท้แท้ว้าวโอเคเย่
อ๋อโอเคเยว้าวเนี่ยเหรอ
อ๋อตอนสะเก็ดข่าวกำลังดัง
ดังดัง
คือตลกเนี่ยอะไรดังก็จะเอามาเล่นกัน
ใช่ฮะก็ก็จะมุกคนตาบอดด้วยพี่เป็ดก็จะเป็นคนจูงไปเขาจะชอบมุกนี้
นั่นหน่อยขายลอตเตอรี่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ผมเคยดู
เคยดูนะ
เคยดูเคยดู
ขายที่ไหน
เออ
อ่ะถามเขาได้ขายที่ไหน
ก็เล่นที่ไหนก็ขายที่นั่นแหละไม่ได้ขายจริงเป็นมุกเป็นมุก
อ๋อ
มุกขายลอตเตอรี่
ใช่ฮะ
น้าหน่อยพอจำได้ไหม
จำได้จำได้หมดแหละ
จำได้หมดเลยนะ
ครับเออตาบอดนี่ร้องเพลงได้มาร้องได้ร้องเออเนี่ยร้องร้องเพลง ฮัลโหลมอสได้ฟังดิอ่ะเราก็ร้องฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปอยู่ที่ไหนเธอเอออย่างเงี้ย
อ่าลองนี้ลองนี้
อ่าแล้วก็ โอ้มีพระเย็นเสิร์ฟแสดงว่า โต๊ะ
ออกจากโต๊ะจีนนี่
อ๋อเนี่ยโต๊ะจีนโต๊ะจีน
โอเค ก็คือเอาเพลงมอส
อ่า
เพลงมอสฮัลโหล
อ๋อ
อ่าใส่ทำนองสอนเพชรอย่างเงี้ย
เอออะไรเงี้ย
อ๋อ
เอามอสมาใส่สุรพลอย่างเงี้ยอ่า
อ่า
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลไปอยู่ที่ไหนเธอ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลโดนลิขสิทธิ์ยัง เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดคำยัง
ทำนองทำนองไม่โดน
เหลือเจ็ดคำแล้วเนาะ
เลยละเลยละ หนังเรื่องแรกที่เล่นคือเรื่องอะไร
พยักร้ายใส่หน้า
เฮ้ยก็ดังนะ
ดังฮะเป็นหมอผีเนี่ยแหละ
เป็นหมอผี
ใช่ฮะ
มุกอะไรที่เปี้ยงเลยคนจำได้เลยนี่คือพี่หน่อย
ปฏิโถเนี่ย
ขอหน่อยนึงได้ไหม
ได้ได้
ลองลองลองหน่อย
ร้องได้ไหมคะ
โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิตืดตืดตืดนี่
นี่
เด็กรู้จัก
นะ
นี่ข้างบ้านท่องประจำนะที่ก็ได้ยินเสียงเห็นไหม
อ่า
ตัวเล็กๆเลยอ่ะ
ชอบเลย
มันพยายามท่องปฏิโถนั่นน่ะ
ออกพยายามพูด
มันพยายามพูดเช้าเช้ามันก็ร้องอ้าวปฏิโถปฏิเทมันร้องเช้าเช้าเนี่ยเออข้างบ้าน <laughs> แล้วก็เอาเข้าข้างตัวเราก็ก่อนที่
เขาร้องไห้หรือเปล่า
เล่นมุกให้หน่อยดู
หนูเล่นไม่เป็น
ก็มุกที่เราเล่นอยู่ไง
เออ
หมายถึงพูดให้ฟังใช่ไหม
ใช่
ใช่
ได้ค่ะ
ใช่ใช่รถที่บ้านมีรถอะไรบ้างเอ้า
เออมีรถอะไรมั่ง
รถเก่งไง
มีรถเก๋ง
รถเก๋ง ไม่หายไปหลายคันเลยนะ รถเบนซ์รถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ยีซูโคโบต้าอะไรไม่มี
ไม่ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีแต่ถ้าจังหวัดนี้เขาไปยาวเลยนะ
ไม่มี จริงป่ะเนี่ย
จริงๆโอ้อยุธยาเนี่ย
ขึ้นต้นเรื่องอยุธยาเลยใช่ป่ะ อันนี้มีจังหวัดอะไรบ้างนะ
ไปไหนหมายถึงอะไร
ไปเที่ยวไหนมาบ้างจ๊ะอยุธยาภาชีที่เคยท่อง
หนูท่องไม่เป็น
ที่ถ่ายคลิปไปแล้วว่าท่องไปแล้ว
หนูหนูไม่เคยท่องหนูบอกว่าไปอยุธยา แต่ว่าหนูไม่เคยไปภาชี
เขาไม่ไป
ไม่ไม่ได้ทีมแตกแล้ว หลังเต๋าออกหลังเต๋า
ตลกตลกไม่ไปด้วยกัน
ไม่ตามใจไอ้ตัวปูเลยอ่ะ
ก็หนูท่องไม่ได้จริงๆเดี๋ยวคนปูเขาจะเสียใจ
เอออยุธยาภาชีลพบุรีเชียงใหม่หาดใหญ่สงขลาปะดังเบซาแล้วก็พูดไป
เนี่ยก็หนูไม่เคยไปภาชีหนูไม่เคยไปเชียงใหม่
เอาแล้วเรือเรือมีเรืออะไรบ้าง
หนูไม่เคยไปสงขลา
มีเรืออะไร
เคยนั่งเรืออะไรมั่ง
เออ
หนูเคยนั่งเรือเรือหางยาวเรือสปีดโบ๊ทเรือเฟอร์รี่
เออ เออ
เรือแค่นี้
เรือแค่นี้
หายหมดเลย ไม่ได้เล่นตลกไม่ได้
ให้น้าหน่อยท่องให้ฟังให้เรือมีเรือแล้วนะหน่อย
น้าหน่อยมีเรืออะไรบ้างคะ
เรือแปะเรือโกงเรือโคงเรือ
เรือแปะคืออะไรเดี๋ยวก่อน
ไม่รู้เรือแปะมันก็แบนๆนะติดติดน้ำอ่ะติดติดน้ำเขาเรียกเรือแปะเรือแปะเรือโปงเรือโคงเรือรั่วเรือแปดหัว
เรือรั่วไปไม่ได้
ฮะ
เรือรั่วไปไม่ได้ค่ะ
เอาชันอุดที่ คนรั่วยังคุยกันได้เลย
เรือรั่วเขาไม่ให้วิ่งนะ
อะไรนะ
มันจะจม
เรือรั่วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคโอเคอันนี้มุกกับพี่ใช่ไหม
เรื่องจริงๆเลย
โอเค
เล่นมุกให้หน่อยดู
เอาอีกแล้ว
ไม่เราเล่นกันสองคนให้หน่อยดู
เออ
โอเคเราคุยกันใช่ไหมล่ะ
ถ้าเล่นตลกให้ตลกและขำได้นี่ถือว่าเธอนี่เป็นตลกได้เลยนะ
น้าหน่อยขำหนูยัง
เตรียมแล้ว เอาเอาดิ เริ่มเลย ห้าสี่สามสองเอ้า
มาคำกลับนี่คุณได้ไหม
ได้ก็ได้ค่ะ
อ่าอย่างกรุงเทพ
เทพกรุง
เมืองแพร่
แพร่เมือง
เมืองเพชร
เพชรเมือง
คนเมืองแพร่แย่กว่าคนเมืองเพชร
เอาที่รักยาว
เอายาวไป
เออ
อย่างมวยไทย
ไทยมวย
มวยจีน
จีนมวย
มวยสากล
กลสามวย
กลับไปเล่นที่บ้านทั้งคู่ เชื่อพี่ แล้วไปเรียนกันมาใหม่
หุบปาก ไม่ต้องพูด
คำไหม
เออมันแปลกไงคือตลกเขาไม่เล่นกันอ่ะ
เอา
แต่เขาเล่น
ก็หนูไม่ใช่ตลก
เออเราเป็นเมียตลก
ถูก
เออ
เออ อย่างมีดเนี่ยแหละมีด
knife
ไม้
เอาไม่อีโต้ไม่ไปแจ็คซิปโป้อะไรไม่มี
ไม่มีสีเหลือง
yellow
มะม่วง
mango
มีด
knife
อ่า
จบมือกองรอเงี้ย กูจะตบตอนไหน
จิ ไม่ตบได้ทุกตอนเลยค่ะ
เหรอ
พามพามพามเนี่ย
ไอ้นี่ดีกว่า
ไปไหนนะ
คุณเป็นคนที่ไหนครับ
คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
จบ
อ๋อให้ระยองใช่ไหมให้ระยองฮิใช่ไหมโอเคค่ะระยองฮิค่ะ
ระยองระยองเออระยองนี้
แล้วระยองทำไมต้องมีเฮีย
ก็ระยองฮิค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อย่างคิ้วเนี่ย
คิ้วฮิ
เออตาเนี่ย
ตาฮิ
มีไว้ทำไม
มองดูฮิ
จมูกอ่ะ
จมูกฮิ
เออมีไว้ทำไม
สูดดมฮิ
เออลิ้นน่ะ
ลิ้นฮิ
เออมีไว้ทำไม
รับรสฮิ
รับรถ อ๋อลิ้นมันอยู่ร้านอาหารน่ะเขารับรถ
ไม่ใช่เด็กโบกรถ
ไม่รับรสรสรับรสชาติไง
เออก็บอกรับรถ
รับรสชาติฮิ
แล้วเราเราก็นึกว่าเด็กรับรถ
ลิ้นเอาไว้รับรถ
ลิ้นจะไปรับรสได้ยังไง
ใครจะบ้าเอาลิ้นไปโบกรถนั่นหน่อย พูดไปเรื่อย ปกติแล้วต้องเลียฮิแล้วของเรานะ
รสชาติ
เออมันต้องเลียฮี
ก็ใครจะเลียก็เลียแต่ว่าลิ้นหนูมันหนูไม่เลียไง
ใช่มันมันเลียไม่ถึง
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเล
หนูก็รับรถของหนูอะ
ก็ดีแปลกดีนะทำไปเชื่อพี่เลย
ทำไปนะ
เอออย่าไปท้อ
และปกตินั่นหน่อยอยู่บ้านมีธุรกิจส่วนตัวไหมที่แบบทำขายทำอะไรอย่างเงี้ย
มีมีครับบางทีเมียก็ทำกับข้าวบ้างก็ขายในกลุ่มในในหมู่บ้านเนี่ยทำข้าวคลุกกะปิบ้างเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ทำขนมจีนน้ำยาบ้าง
ทำอะไรอยู่หน่อยตอนนี้ อ่า
แม่ทำกับข้าวเก่ง
เราก็ทำขายไปเรื่อยทำน้ำพริกด้วยมีน้ำพริกเออเนื้อปลานิลเนื้อปลานิลรสแมงดาเนื้อปลานิลรสรสกะเพราน้ำพริกนะ
อ่า อ่า
แล้วก็น้ำพริกกากหมู
โอ้ถ้าเกิดคนสนใจอ่ะเฮ้ยน้าหน่อยทำของขายแล้วจะติดต่อไงน้าหน่อย
ก็
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ให้น้าหน่อยเลย
ติดต่อมาก็ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด ห้า สอง เก้า หนึ่ง
อ่า
ติดต่อคุณปุ๊ซึ่งเป็นภรรยาของผม
ภรรยา
โดยตรงเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยทักไลน์ทักเพจทักอะไรกัน
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ครับ
ค่ะ
น้าหน่อยมีเพจด้วยใช่ไหม
เพจของภรรยาเลย
เป็นเป็นเพจที่ทำขายแม่
เพจแม่เพจอะไรคะ
นี่เรียกแม่เข้ามาคุยเลยดีกว่าคุยเรื่องอาหารแล้วแม่
แม่เร็ว
แม่เข้ามานั่งด้วยกัน
นี่ไงเราต้องโชว์ด้วยพัมพัมพัม
นี่แล้วให้ดูอาหารผมถ่ายรูปขึ้นตรงนี้เลยนี่คือ
โอ้โหน่ากินมากอะ
ข้าวคลุกกะปิแม่ทำไว้ให้คือนะโหน่ากินมาก
น่าทานสุดๆ
ทานเลยทานเลยทานไปคุยไป
แม่
ไม่ได้เลยนะ
ปกติแล้วเนี่ยไอ้ข้าวคลุกกะปิเนี่ย
สุดยอดเลยแม่จ๋า
สั่งได้ทุกวันไหม
ไม่ทุกวันค่ะ
แล้วแต่ว่าคือพูดง่ายว่าออเดอร์เปลี่ยนไปเรื่อย
แล้วแต่อารมณ์ที่แม่จะทำ
แล้วแต่อารมณ์แม่
ส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิต
ๆอ๋อแต่อารมณ์
<laughs>
ย์
ทำกับข้าวต้องมีอารมณ์นะแม่เนาะ
ส่วนมากจะเสาร์อาทิตย์ ใช่มันจะอร่อย
มันถึงจะอร่อยต้องมีศิลปะต้องใส่ใจ
แล้วขายในไหนยังไง
ขายในไลน์กลุ่มในเฟซละแวกหมู่บ้านรอบๆแค่นี้เอง
ให้แม่บอก
หมู่บ้านรอบๆก็คือชื่อเฟซอะไรแม่
ใกล้ๆชื่อเฟซเอ่อปูจัง
ชื่อเฟซอะไรแม่จ๋า ภาษาไทยภาษา
เป็นภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษคะภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
เออ
นะครับก็ไปติดตามกันต้องบอกว่าคนที่อยู่ในละแวกจังหวัดนนท์เนี่ยนะสั่งได้หมดเลยใช่ไหม
ได้ได้ครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าของแม่เนี่ยแกฟูดอะไรเนี่ยแม่ยังไม่ได้เข้าน้าหน่อยยังไม่ได้เข้าแต่ว่าถ้าสนใจก็คือสั่ง
รถอะไร ตัว
เรียกรถเอาไปส่งค่ากระจายค่าส่งกันเอง
ใช่ถ้าสะดวกก็มารับเองบางคนเขาก็มารับเองส่วนมากถ้าไกลๆหน่อย
สะดวก มารับ อ่าก็มามีคนสั่งแบบเยอะๆไหมแบบหลายๆกล่องเนี่ย
กัน
ก็มีค่ะที่ยี่สิบกล่องสามสิบกล่องอะไรเงี้ยมี
มีมี
ก็คือใครสนใจที่แบบอยากจะสั่งเอาไปเลี้ยงพนักงานอะไร
อยากไปเลี้ยงไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เงี้ยได้เลยนะ
ได้ฮะ
ถือว่าเราช่วยกัน
ยอดเลย
เมี่ยงปลาเผาอีก
อุดหนุน
เมี่ยงเมี่ยงปลาเผาก็มี
ก็ได้เอ่อทีละยี่สิบสามสิบชุด
เออแต่ก่อนผมเห็น น้าหน่อยลงขายเมี่ยงปลาไม่ใช่เหรอ
ใช
ใช่ใช่มันขายยากอะปลาจะเผาได้ทีละตัวมันต้องเก็บไว้ร้อยวันก่อน
่ อืม
ทำไมอ่ะ
ไอ้ปลาหรือศพป้ากูเนี่ย
มันจะไม่สดแล้วนะถ้าเราเก็บไว้ร้อยวัน
จะไปสุด
น้าหน่อยตัวนี้ฝากผลงานหน่อยครับ
ผลงานน่ะเหรอก็ติดตามดูเอ่อบริษัทฮาทั่วไทยนะครับ
อ่าบริษัทอาหารทั่วไทยทางช่อง
ก็จะเห็นผมจะเห็นผมบ่อยๆใช่
ก็คือทางช่องวัน ใช่ไหม
ช่องวันครับ
ช่องวันนะครับก็ไปติดตามกันได้ของน้าหน่อยใครสนใจน้ำพริกกับข้าวอยากทานอาหารอร่อยอร่อยนะครับ
อ่า
อร่อยจริงๆไม่ได้โกหก
ติดต่ออย่างที่บอกเลย
ฮะ
เพจ Facebook เบอร์โทรติดเราขึ้นมาให้แล้วตรงนี้
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากๆครับขอบคุณแม่ด้วยนะครับ
คุยแค่นี้เหรอ
คุยแค่นี้พอครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวน้าหน่อยเขาเหนื่อย
ทำไม
เขาไม่เหนื่อยเขายังไม่แก่เลย
โถเมียบอกโคตรแก่เลย
ไม่แก่นะนะหน่อยเขาเป็นแบบนี้มาแต่หนุ่มแล้ว
ไม่แก่อะไรนี่ผมน้าหน่อยเขาขาวหมดแล้วเห็นป่ะ
ไม่ใช่ผมสีเนี้ยสวย
ผมขาวไปเลยนะหน่อย
โดนต่อต่อย
ต่อยนานเนี่ยฮะ
เพิ่งต่อย
เพิ่ง
ไม่เกี่ยวกับโดนต่อต่อยสีผมมันเป็นตามอายุเข้าใจปะ
ผมขาวนี่เป็นเลย
โดนต่อต่อย
ต่อยต่อยนานเนี่ยฮะ
เพิ่งต่อย
เพิ่งต่อย
เออ
ไม่ใช่ก็ไม่ได้โดนต่อต่อย เข้าใจไหม คือผมขาวด้วยธรรมชาติ ไม่ได้เกี่ยวกับโดนผึ้งหรือโดนต่อต่อยไม่เกี่ยวเลย
ผมผมขาวนี่
เชื่อคนยากนะ
ไม่ใช่
แฟนนายเนี่ยไม่ได้เชื่อคนง่ายนะเป็นคนยากฉลาด
เอามันไม่ใช่ความจริงที่รักถ้าคนโดนต่อต่อยเขาไม่มานั่งหัวเราะแบบนี้หรอกเขา
เออ
แล้วดูท่าทางไม่น่าเป็นคนขำง่ายนะ
ก็เจ็บร้องไห้แล้ว
ฉลาดแต่ขำขำแบบมาไม่รู้ขำอะไร
ขำกับอะไรที่ไม่น่าขำอ่ะเขาจะหัวเราะ
อ่า อ่า อ่า
ก็ขำความจริงไง
แต่สรุปแล้วที่ผมขาวนี่เป็นเพราะว่าอะไรนะ
อ๋อ
เป็นเพราะว่าอายุเยอะ
เออโอเคมึงเชื่อเมีย
ขอบคุณพี่หน่อยครับผม
ครับผม
ขอบคุณคุณแม่ด้วย
อ่าขอบคุณค่ะ
แม่ขอบคุณค่ะ
ฝากกดติดตามนะครับช่อง Nine Channel Family นะครับอยากให้คลิปหน้าให้อยากให้เราไปหาตลกคนไหนนะครับพี่ๆตลกคนไหนที่ท่านคิดถึงชื่นชอบกันอยู่ก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Nine Channel Family แล้วก็เพจนะครับนายจี๊ด The Family นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเราครับตอนนี้ก็หกหมื่นแล้วขอบคุณขอบคุย
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน ไปก่อนนะครับโอเค say hello bye bye ครับผม
สวัสดีค่ะ